อ่ามาแล้วตุ๊กกี้นะคะ เอฟ ซี ตุ๊กกี้ เนาะมากับช่อง
Should turn on Channel five.
ตุ๊กกี้ Cooking ตุ๊กกี้นะคะขอบคุณสำหรับกำลัง
Yeah, there's it's on the standby, uh,
ใจจ้า
sheets are
พี่พี่
Oh, yeah.
พี่ทิพย์ก็ทักกับมะลิมะลินะคะ พี่ทิพย์คนสวย จะบอกว่าเป็นคนกรุงเทพก็อะไรอยู่เนาะ
That, that was just on, uh, on, uh, Rocket the, uh, because they got hit by rail car.
อ่านี่
Way the, the pressure
โอเค next next
They got
I need a box next
He was talking to.
Don't tell me that you are behind.
What? What's all this?
Right, take it away.
Take it. I'm, I'm trying to thaw these I gotta make, I either gotta make them or
เสียงเสียงเริ่มเขียวแล้วนะคะ <laughs> เป็นความเริ่ม what what อะไร
How can you say I didn't do it?
เราก็คิดว่ายังทำยังไม่ทำไม่เสร็จไงเราไม่เห็นนะคะ vision เราสั้นเนาะเพราะว่าเราทำงานอยู่นะคะ what อะไรเสียงเขียวแล้วนะ This one is not okay okay
Got it?
got it got it got it <laughs> ได้แล้วได้แล้วอ่าเดี๋ยวอันนี้เราจะหั่นห้าโลเลยเนาะถ้าสี่โลมันก็จะพอกล่องพอดีนะอ่ะสังเกตดูนะคะถ้าสี่โลมันก็จะแต่อันนี้เราจะหั่นห้าเลยมีห้าหั่นห้านะคะมีสี่หั่นสี่มีสองหั่นสองมีสามหั่นสามอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปง่ายๆเลยนะคะก็คือที่เราตบตอนที่เราโลเนาะตรงนี้มันก็จะเท่ากันใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราไม่ตบอ่ะตรงนี้อาจจะคำเล็กก็ได้นะถ้าเราแบบไม่ไม่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหน้าตัดสวยไหมน่ากินเนาะอร่อยด้วยนะการันตีนะคะโลนี้
That was one thing I I
นี่นะคะเราก็คือหั่นครึ่งนึงเราก็จะมาหั่นแต่ละครึ่งอีกทีนะมันก็จะได้เท่าๆกันนะคะโดยเฉพาะในในแถวเดียวกันนะมันก็จะเท่าๆกันทำให้แต่ละกล่องอ่ะก็จะความสูงต่ำก็จะเท่ากันชัวร์ๆเนาะบางครั้งเราก็มีพลาดเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแต่เราเราก็ไปหาคู่ที่เขาสูงเท่าๆกันก็ได้นะเวลามีแบบเออมีความพลาดหรือว่ามีปัญหาเนาะเราก็ค่อยๆปรับไปแก้ไปนะในเนื้องานเนาะวิถีของเราคือถ้าเราทำมาสักพักหนึ่งเราก็จะแบบเออหาทางแก้ปัญหาไปอะไรไปเนาะเหมือนกับทุกๆงานนั่นเองนะคะอ่า นี่นะคะ แล้วเราก็มาจัดสิ อันนี้เราก็มาจัด นี่นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะ มีปาร์ตี้อะไม่อยากห่อ แม่อูมีไอเดีย แม่อูมีไอเดียนะ ถ้าเพื่อนๆมีปาร์ตี้อยากจะเออให้มี Sushi ในงานเลี้ยงเราเนาะ เราไปซื้อ Sushi แบบกล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาจัดในถาดเรา เอาให้เวอร์วังอลังการงานสร้างเลยนะ แล้วแบบเราก็จะได้หน้านิดหน่อย <laughs> เนี่ยนะคะ So if you guys don't um uh, not ready to roll sushi, but you have, for example, some dinner, some uh, party, things like that, you can buy grab and go and uh, just rearrange in your platter, sushi platter. It's it's good that way too. So sometimes it's like tight, but then there's uh, many people like sushi, or you like sushi yourself. Feel free to do that. Or sometimes I used to work at grocery store. There's customer bring the a big platter and we fill it up. We charge as as this, how many roll, and then we, we just, you know, save our container too. So if you have party coming up, you want sushi for your party, look up, um, you know, sushi bar, either restaurant or sushi on the uh, supermarket, and bring the, your own platter. Ask them, go talk to them. <laughs> นี่นะคะ โอเค so ต่อไปก็จะเป็นอะไรล่ะ